คุณเนี่ยลืมตาตื่นขึ้นมาในโลกแห่งโปเกมอน ในเมืองลูมินอสซิตี้แล้วก็ว้าวกับทุกอย่างในโลกนี้มากเลย แต่จู่ๆกลับมีโปเกมอนตัวหนึ่งบินเข้ามาหาคุณ คุณตกใจและหันหลังกลับไปดูว่านั่นคือใคร แล้วก็จ๊ะเอ๋ นี่มันลิซาดอนแสนน่ารักนี่นา มันเอาคางมาให้คุณลูบด้วย แต่จู่ๆกลับมีหินเมกาตกมาจากที่ไหนก็ไม่รู้มาโดนลิซาดอนตัวนี้ทำให้มันนั้นกลายเป็นเมกาลิซาดอน X ไม่พอนะ มันดุร้ายมากด้วย คุณเนี่ยถึงกับตกใจเลยทีเดียว คุณเนี่ยเลยวิ่งหนีเจ้าลิซาดอนตัวนั้นด้วยความเร็ว 319 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเจ้าลิซาดอนตัวนั้นเนี่ยก็พ่นไฟใส่คุณด้วย แต่เนื่องจากคุณนั้นเป็นพระเอก คุณเลยหลบมันได้แบบชิวๆนะ แล้วคุณนั้นก็กระโดดตีลังกาไปอยู่หลังรถคันหนึ่ง เพื่อซ่อนตัวจากลิซาดอนตัวนั้น เจ้าลิซาดอนตัวนั้นเนี่ยทิ้งห่างกับคุณไกลจนมันเนี่ยตามไม่ทัน คุณเนี่ยซ่อนตัวอยู่หลังรถ แต่ลิซาดอนเนี่ยก็มองไม่เห็นคุณทำให้มันเนี่ยหมดความสนใจและหนีไป คุณอาจจะรู้สึกโล่งใจ แต่รู้หรือไม่ว่าภัยอันตรายนั้นกำลังจะมา คุณลุกขึ้นมา แล้วก็มองซ้ายมองขวา ทุกอย่างนั้นดูเหมือนจะปลอดภัย แต่ซะที่ไหนกันเล่า มันมีโปเกมอนมาอีกตัวหนึ่ง แล้วคุณเนี่ยก็ต้องวิ่งต่อ แต่ว่าคุณเนี่ยเจอซอยลับ คุณเลยมาแอบตรงหลังซอยลับ ไอ้โปเกมอนตัวนั้นเนี่ยมันก็กระโดดผ่านไป คุณเนี่ยเหนื่อยแทบตาย คุณวิ่งหนีลิซาดอนมา ยังต้องมาหนีไอ้โปเกมอนตัวนี้อีก ทุกอย่างเนี่ยกำลังจะจบแล้ว มันคงไม่มีโปเกมอนตัวไหนมาทำร้ายคุณอีกแล้วล่ะในเมืองลูมินอสซิตี้แห่งนี้ แต่ไม่เว้ย จู่ๆเลยก็มีหมัดโผล่มาจากที่ไหนก็ไม่รู้ดังปัง ต่อยเข้าที่กำแพง และนั่นก็คือเมกาลูคาริโอ และมันก็จ้องจะทำร้ายคุณอีกแล้ว คราวนี้คุณได้แต่ผวากลัว เพราะว่ามันไม่มีทางหนีนะ คุณเนี่ยเลยก้มตัวลงและยอมรับความจริง แล้วก็ฟิว คุณเนี่ยลืมตาตื่นขึ้นมาอีกที ก็อยู่บนท้องฟ้า เอ้า ที่นี่มันที่ไหนกันวะ อ้าว นี่มันเมกาไคริวนี่หว่า ขอบคุณมากนะเมกาไคริว คุณเนี่ยลืมตาตื่นขึ้นมาอีกที ก็เห็นว่าเมกาไคริวเนี่ยกำลังอุ้มคุณอยู่บนท้องฟ้า เมกาไคริวเนี่ยพาคุณกลับไปที่ safe zone และบทเรียนของเรื่องนี้ก็คือ อย่าซ่าในโลกของโปเกมอน จุ๊บจุ๊บ